หากเอ่ยถึง FSC หลายคนคงสงสัยว่าคืออะไร แต่ถ้าบอกว่า FSC คือองค์กรไม่แสวงผลกำไร ที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ในการสนับสนุนการจัดการป่าไม้อย่างรับผิดชอบทั่วโลก และเป็นเครื่องหมายการันตีว่า สินค้าที่คุณถืออยู่นี้ ผลิตโดยไม่ทำลายป่าไม้ธรรมชาติ จะทำให้เข้าใจมากขึ้นหรือเปล่าเนี่ย ชักน่าสนใจแล้วงั้นเรามาทำความรู้จักกับเครื่องหมาย FSC กันหน่อยดีกว่า
FSC ย่อมาจาก Forest Stewardship Council หรือองค์กรพิทักษ์ป่า มีสมาชิก 77 ประเทศทั่วโลก ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนี่ก็จะเป็นบริษัทที่ทำผลิตภัณฑ์ยางพาราแบรนด์ใหญ่ ๆ อยู่ในนั้น มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงบอนประเทศเยอรมนี ตั้งมาปี 2537 เป็นการรวมตัวของ 3 ฝ่ายสำคัญก็คือด้านเศรษฐกิจ สังคมและสิ่งแวดล้อม มาตรฐาน FSC มีความสำคัญมาก เพราะบริษัทแบรนด์ดัง ๆ ที่ทำผลิตภัณฑ์ยางพารา ให้ความสำคัญเรื่องนี้มาก ไม่ว่าจะเป็นบริษัทกระเป๋าแบรนด์เนมล้อรถยนต์รายใหญ่ของโลก รองเท้าหรือผลิตภัณฑ์ยางพาราอื่นๆ ถ้าพี่น้องเกษตรกรสวนยางพาราไทยไม่ทำมาตรฐาน FSC ไม่รอดแน่นอน
ชักน่าสนใจแล้วงั้นเรามาทำความรู้จักกับเครื่องหมาย FSC กันหน่อยดีกว่า สัญลักษณ์มี 3 รูปแบบ แบบแรก FSC 100% หมายถึงผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบทั้งที่เป็นเนื้อไม้ และที่ไม่ใช่เนื้อไม้ แบบที่ 2 FSC Recycle หมายถึงผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบทั้งหมดที่เป็นเนื้อไม้ หรือกระดาษที่ได้มาจากการรีไซเคิลผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการรับรองป่าไม้ และแบบที่ 3 FSC Mix หมายถึงผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบทั้งหมดที่เป็นเนื้อไม้ที่ได้จากการผสมมากกว่า 1 ส่วน แล้ว FSC มาเกี่ยวข้องกับยางพาราได้อย่างไร
ตลาดยางพาราโลกมีการเปลี่ยนแปลง ประเทศผู้ซื้อได้นำมาตรการมาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อมเข้ามาควบคุมสินค้าที่รับซื้อมากยิ่งขึ้น การจัดการสวนป่าอย่างยั่งยืนตามมาตรฐานสากล ตามหลักการ FSC ก็จะเป็นผลในเรื่องของการส่งออกน้ำยาง ไม้ยางพารา ดังนั้นเกษตรกรชาวสวนยาง หากต้องการขายผลิตภัณฑ์ น้ำยางพารา ไม้ยางพาราให้ได้ราคาที่สูงขึ้น ร่วมกันทำมาตรฐาน FSC ค่ะ
แล้วขั้นตอนการทำ FSC ยุ่งยากหรือเปล่านะ ชาวบ้านธรรมดาจะทำได้ไหม
การทำสวนยางมาตรฐาน FSC ไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิดนะคะ เพียงแค่คุณมี 4 ข้อดังนี้ 1. คุณต้องมีเอกสารสิทธิ์ที่ดินที่ถูกต้องตามกฎหมาย ยกเว้นพทบ 5 กับพทบ 11 นะคะ แล้วสวนต้องมีเนื้อที่เกิน 2 ไร่ขึ้นไป 2. การใช้แรงงานในสวนยางของคุณน่ะ คุณต้องใช้แรงงานที่มีอายุเกิน 18 ปีนะคะ 3. คุณต้องใช้อุปกรณ์ส่วนบุคคล ทุกกระบวนการทุกขั้นตอนในการทำสวนของคุณนะคะ 4. เรื่องการจดบันทึก ในสวนยางของคุณไม่ว่าคุณทำอะไรก็ตาม คุณต้องจดบันทึกทุกขั้นตอนทุกกระบวนการในการทำสวนของคุณนะคะ แล้วก็เรื่องการจัดการขยะ คุณต้องจัดการขยะอย่างถูกต้องเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม และเพื่อเป็นมิตรกับโลกใบนี้ในอนาคตต่อไปค่ะ
ส่วนขั้นตอนการแปรรูปยางพาราแบบ FSC แตกต่างจากยางทั่วไปหรือไม่ และมีวิธีการตรวจสอบอย่างไรบ้าง
การทำยางแผ่นชั้นดีมีหลักการทำง่าย ๆ คือการทำแผ่นยางให้สะอาด โดยการใช้น้ำและน้ำกรดในอัตราส่วนที่ถูกต้อง การรีดแผ่นยางให้บาง การทำให้สียางสม่ำเสมอ มีขนาดและน้ำหนักที่ได้ตามมาตรฐาน สำหรับโรงงานที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน ก็จะมีการตรวจติดตามและประเมินผล โดยจะมีเจ้าหน้าที่ตรวจติดตามและประเมินผลอย่างน้อยปีละ1ครั้ง เห็นไหมคะว่าการเป็นเกษตรกรที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน FSC นั้นไม่ยากอย่างที่คิด
หากชาวสวนยางมีการทำสวนยางพาราแบบ FSC แล้วจะได้อะไร แตกต่างกับการทำสวนยางปกติอย่างไร
ตอนนี้อุตสาหกรรมยางพาราในประเทศ กำลังอยู่ในช่วงที่ต้องปรับตัวให้เข้ากับ สถานการณ์ความต้องการของตลาดโลก FSC เป็นมาตรฐานความยั่งยืน ที่ตลาดโลกมีความต้องการ อยู่มาก การทำมาตรฐานความยั่งยืนหรือ FSC จะมีต้นทุนและค่าใช้จ่ายที่มากขึ้น ซึ่งผู้บริโภคเขายินดีที่จะจ่ายเพื่อให้เราเนี่ยได้เปลี่ยนผ่านไปอยู่ใน อุตสาหกรรมความยั่งยืนในตลาดโลกต่อไป
การทำสวนยางพาราแบบ FSC ของไทยมีการสนับสนุนอย่างไรบ้าง
โดยในปัจจุบันเองแล้วเนี่ยการยางเองก็มีการทำสวนยางต้นแบบที่ได้มาตรฐาน FSC แล้วก็สนับสนุนตัวพี่น้องให้ทำสวนยางที่ได้ตามมาตรฐานสากลครับ วันนี้เราคงปฏิเสธไม่ได้กับการเปลี่ยนแปลงของโลกแต่เราปรับตัวให้อยู่กับเขาได้ครับ
จากกระบวนการทั้งหมดจะเห็นได้ว่าการจัดการตามแนวทาง FSC ถือเป็นเรื่องสำคัญสำหรับอุตสาหกรรมยางพาราไทย การรับรองนี้เป็นการใช้กลไกทางการตลาดให้เป็นข้อกำหนดเพื่อให้เกษตรกร ผู้ผลิต ผู้ค้า และผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด ร่วมมือกันและดำเนินการตามหลักการของ FSC อย่างยั่งยืน เพื่อเพิ่มศักยภาพทางเศรษฐกิจ ให้ความสำคัญต่อสังคม และเป็นการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติ ให้เกิดความยั่งยืนต่อไปในอนาคต